มันจะเริ่มเห็นแล้วเหรอครู ทำไมมันถูกกลับไป
ประมาณ4 ชั้น ถึงจะเอาสีใช้ห่อได้
จะจับนะคะ เป็น สิ่งที่เรานำมาใช้ในการทำยา สมหวังค่ะ งานนี้ใช้เสร็จสมหวังเลยค่ะ
อันนี้ชมดเช็ดอ่ะ
อันนี้ใช้ขัน
อันนี้ดีนะ
อันนี้ใช้ขัน
อยากได้ที่นี่จังเลยอ่ะ
มีชาติสักก้อน
เอาแล้ว อาจารย์จะเผาชะพู
ใช่ค่ะเผาเลยค่ะ แต่ละคนนี่นะ
อาจารย์ร้อนไหมคะเนี่ย
ร้อนค่ะ
นั่นน่ะสิ น่าจะหาอะไรคีบอาจารย์
ถ้ามีอะไรคีบจะดีนะ
มีไหมอะ
เนี่ย
เขาถึงใช้ช้อนเงิน
พี่โชต้องช่วยอาจารย์ในนี่แล้ว เป็นศิษย์เอกต้องลงมือหน่อย
โน่นโน่น ลูกรักอาจารย์โน่น ลูกรักอาจารย์โน่น ต้องให้พี่น็อตพี่น็อต
ใช่ให้มันมีเซฟ
ยังไงครับเนี่ย
ร้อนแล้ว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 
น้องน็อต หาที่คีบให้อาจารย์หน่อยไหมอะ
คุณเจี๊ยบบอกร้อนแล้วร้อนแล้วมือฉันเนี่ย
มันจะใช้เวลามันจะนานทำที่บ้านก็นานนานอะกว่ามันจะออกมาเป็นแต่ละหยดแต่ละหยด
เอาละครับโอ้โห
ไม่จำได้ตอนที่ทำยาอาจารย์ทำอีกวิธีหนึ่งใช่ไหมคะ
แบบนี้เลย
วิธีเดียวกัน
แล้วก็มันกว่าจะออกมาแต่ละหยดมันจะเป็นหยดสีเหลืองๆเอามากันหมดเลยห้อง เราก็อุตส่าห์กลัวจะไปนี่เขา
เนี่ยถ้าเวลาไปสอบนะแล้วปฏิบัติแบบนี้ก็ทำได้แล้ว
มันเริ่มละลายละ
อืม
ใช่ครับ
มันไม่มีไงมันฮะ
มันจะจำได้ไง
ใช่ครับ
มันจะจำได้ไงครับ
เธอจะจำได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
จำได้ว่าเราลืมใส่
ครูใช่
แต่ข้อสอบมันจะไม่ออกหรอกครับอะไรที่เราปฏิบัตินะครับครับผม
ไม่จริง
วันนี้โดนมาเต็มๆครับ
อันนี้อะไรนะคะ
ยาค่ะยาหอม
ไอ้ ยา
ยาอะไรคะ
ยาหอม
ยาหอม
ยาหอมใส่ในอันนี้เป็น
ขันเงินครับ
ขันเงิน
เดี๋ยวนะ
ขันเงินนาราธร
เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาอันนี้
อันใช่ครับละลายแล้ว
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
อ๋อแต่ไม่ได้เอานี้ใส่ลงไปในนั้นเนาะ
อาจารย์ล้างอาจารย์